ก็เขาก็บอกว่าหมดแล้ว ให้เอามาอีก
แซ่บ
ตั้งนานแล้วไม่เจอกันเนาะ
ถ้ามีออเดอร์
อ๋อ มันกี่เดือนอะ
แถวนี้เด้อ ให้ซิมเบิ่งหน่อยเด้อ
มีแล้วออเดอร์น่ะ
บ่
มีทุก
ออเดอร์ ออเดอร์นี่มีกี่ขวด
ให้แจกน่ะนะ
มีสักกระปุกแต่ละวันน่ะ
มีเท่าไหร่คุณมดเหมาหมด
โอ้ โอ้โห เอามาให้เราชิมหน่อยนะ
แต่ว่าตอนนี้ ต้องส่งออเดอร์
ก่อน
ส่งก่อน
อ๋อ
เพราะว่า
ก็บ่เป็นหยังป้าดา เอาติดตูดกระทะมาเลย
ได้ ได้
มันแซ่บดีได้ มันหอมเด้
ติดจองมาบ่
ติดจองมาก็ได้ค่ะ
เออ แล้ว
รู้จักจองไหมคะ FC จองค่ะ จอง
ขายมะขามกวนให้หมดก่อน
โอ้ แม่บุญถิ่น
เอาไปวันไหนก็ต้องเอาลงไป แล้วก็คุณมดก็บอกว่า ไปเอากับเขา
อ๋อ ดีเนาะ คุณมดนี่ น้องมดนี่ดี
ก็ไม่เป็นไร เอาติดกระทะมา แล้วก็ใส่จองมาให้ยายชิมก็ได้
เอามาต้วยข้าว
เอามาต้วยข้าวนี่หม่องข้าวค่ะ
มากระตุ้ยกินเลย กินคาจองเลยเนาะ
ต้องได้เอามาให้แน่ๆ เลยนะคะ ไอ้มา ป้า มาดามจำลองสหายลุงพล
ขูดอันนั้นใส่อีกสิ
แน่นอน เอาอะไร
ขูดมะพร้าว
ก็มะพร้าวมันน้อยบ่
ค่อยบอก ค่อยน่ะอยากได้ขูดมะพร้าวใส่อีกสักหน่อย
มันจะไม่เสียบ่มะพร้าวเยอะ
เจ้าก็คั่ว
อันนั้นไหน มันสิเก็บบ่ได้นานไหน
มันเก็บไม่ได้นาน
มันสุกก่อน คั่วเหมือนเราทำขนม
เทียนนี่ประจำ เขาก็ทำแบบนั้น
ไม่เสียหรอก
คั่วจน แต่ว่า
คั่วจนหอมใช่ไหม
จนหอม
ยะ คั่วจนหอม คั่วจนหอมตุย
มันไม่เสียถ้าคั่วจนหอมแล้ว
โอ้ คั่วจนหอมแล้วก็
แต่เขาคงไม่เก็บไว้ในนานหรอก มันกินเบิดทันที
เพราะว่าเราเอาไปหม่องข้าว
เออ เพราะว่ากินทุกวันเนาะ เนาะ ยาถินเนาะ
โอ้ FC เขาบอกว่าเขาไปทำแยม ขนมปัง
โอ้ ข้าวเป้า
มันก็จะเปรี้ยวหวานเหมือนสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่
ข้าวเป้า เออ แม่น
แต่ว่าเอาไปเมื่อวานสั่งไป
โอ้ ยาถิน
แปด
ไม่
ฝาหลุดทุก
เขาจะเอาเข้าตู้เย็นไว้
เออ
ที่จะขัดทาแยมน่ะ
ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นมันจะได้นาน
ได้นานจริง
เอาถุงใส่ เอากระปุกใส่ถุงใส่แล้วก็เอายางรัดเรียบร้อย ป่านนี้มันจะได้ แต่ก็ไม่ออกเขาบอก <laughs> ก็เลยว่าจะสั่งไอ้มะขามะคอแม่ดาไปใส่ให้มันแน่นๆ
โอ้
ถ้าเอามะขอ
ใครอยู่ข้างในนั่นน่ะ แม่ต้อย ใครมั่งอยู่ข้างใน
พี่นาที
สั่งมะขาม
อ๋อ มันออกมาแล้ว
แถมมะขอนะแถม
วันนี้ทำไมยายใส่แว่นตาดำ
ใหญ่มัน
ใส่ ใส่ทุกวันแหละ ไลฟ์สดก็ใส่ทุกวัน
ตากันใช่ไหม
แล้วก็ FC ก็ยังแถมเงินมาให้เราอีก
ไม่ได้เป็นไร
เฉยๆนะ
ใส่แว่นตากันแดดนะคะ
เขาเอามะขอไปแค่ถุงหนึ่งเขาให้ตั้ง 50 บาท
โอ้โห
ก็เลยว่าจะสั่งแม่ดานี่แหละ เอามา
แถมไปเลย
เราน่ะแถมแต่เขาไม่แถม เขาให้ตั้ง 50 บาท
เขาให้ค่าลูกตะขอด้วย
ใช่
ถ้าอยากสั่งมะขอก็สั่งกับแม่ดาเด้อ
เออ สั่งกับแม่ดาเด้อค่ะ คุณลุงก็สั่งอยู่ ถ้าเอาไปก็ เขาก็สั่งอยู่เด้ ถ้าเอาอะไรไปที่ครัวกลางก็มาเบิกกลางกับเขา
เออ
เราก็ไม่ได้ใจว่าหาบไปตั้งเยอะเนาะ
เราก็เอาพอดีพองามเนาะ
ลูกมดน่ะบอกว่ามะขามแม่ถินอยู่ที่บ้านอ่ะ เขาซื้อหมดเลย เขาบอก แต่แม่ถิน
มันแซ่บนะมา
ไม่ขายเพราะว่าจะเอาไปทีละ 2,000 นี่ก็โอ้ย เกินคุ้มแล้วเนาะ
ที่ครัวก็มะขามเปียกก็เยอะแล้วเนาะ
เยอะ แม่ถิ่นนี่แหละเอาไป เอาไปทุกรอบ
วันนั้นหนูไปเอาช้อนตัก แล้วก็เอามากินส้ม
ก็พอกินอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้เปรี้ยวขนาด
ก็จ้ำไอ้อะไรพริกเกลือน้ำตาลน่ะนะ
นั่นแหละเนาะ ก็เลยเขาก็เลยบอกว่า
แซ่บอยู่เด้
ไปกวนที่บ้านก็ได้แม่บุญถิน เขาบอกไปกวนที่บ้านก็ได้
ที่บ้านเราฟืนเยอะเนาะ
นั่นแหละ ก็เลยมา เพราะว่ามีวันนี้กวนเมื่อวานนี้ก็หมดแล้ว เขาสั่งหมดแล้ว
วันนี้กวนยังอะ
วันนี้ก็กวนแล้ว แต่มันยังไม่เย็น
โอ้
เมื่อวานน่ะเถียงกันกับย่าหนิง
ว่า
ย่าหนิงน่ะเห็นแม่บุญถิน หนูน่ะไม่เห็นหนูเลยเถียงกันกับย่าหนิงว่าแม่บุญถินน่ะอยู่จำปาดง
ใช่
เออ
อันย่าหนิงเห็นผีอันแม่บุญถินบ่ หนูก็ว่าอย่างนี้เนาะ ผีที่ไหนล่ะนี่ ไปเอามะขามกวนมาแล้วนี่ นี่
กวนเสร็จเขาก็ไปเอากับแม่ต้อมแล้วเอามากิน
ค่อยก็เข้าไปดู อ้าว แม่ถินไลฟ์สด ปกติถ้าแม่ถินถ้าอยู่ละจำปาดงจะไม่ไลฟ์สดเวลานี้เนาะ จะเป็นเวลาเช้ากับเย็นเนาะ
เออ
แต่นี่แม่ถินขึ้นไลฟ์สดตอนสายๆ โอ้ย แม่ถินอยู่กกตูมแน่นอน
เพราะวันนั้นย่าชีไปรำก็เลยขี่รถมากับ
ก็เลยมากับเขา
เขาก็เลยบอกว่าไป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 ทำที่บ้านแล้วก็เอามาขาย
เออ
แล้วก็
ธุรกิจใหญ่โต
แต่ป้าไทยบ้านบอกว่า
มะขามกวน
ไปให้ลูกเอาหม้อเอาอะไรมาให้ โอ้ เออ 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 เดี๋ยวค่อยจะไปเอามา เอามา
โอ้โห นี่แม่มันตอยนี่สุดยอดเลย
พอมาถึงบ้านเนาะ มันพอ
มาเลย
ก็อยู่ที่นี่ก่อน
จ้า
เอฟซีป่ะแม่
หาเงินก่อนเนาะ
ใช่
แม่ดาก็หาเงินก่อน จะไปหามะขอ
เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัด แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไอ้นั่น
แป๊บหนึ่ง
มันกล้าเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวจัด อ่ะ ชูมาค่ะ เดี๋ยวยายจัด หันมาให้ยาย เห็นไหม เห็นยายไหม
เห็น
โอเค สต็อปแล้ว
ต้นนั้นน่ะมันจะ
ลูกสาวค่อยบอกว่า แม่มะขอหมดแล้ว เอามา
จัดไป จัดไป
อยากเอาไป
คุณอะไรนะ คุณประวิตรบอก คุณประวิตรไม่รู้ ไม่รู้อีแก่
วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะ รีบเกินไปแล้วเก็บไม่หมด
พวกไร้สาระ
ต้นนั้นแหละ
จ้า คุณคะ คุณที่ไม่ไร้สาระ และคุณเข้ามาเบิ่งหาขี้เกลืออะไร แหมเหมือนคุณนี่ไร้สาระเหลือเกิน เข้ามาด่าช่องกูเนี่ย ฮะ กูแก่เหมือนมึงไม่แก่เนาะ โอ้ กูงึดมึงหลายว่ะ มึงนะ กูว่ามึงนะไร้สาระเข้ามาด่าเขา
อันนี้เราทำงานเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออ อันนี้คือการทำงานของยาย
มาบ้านลุงนะคะ
มึงเข้ามานะพูดจาให้ไพเราะก่อน มันเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็หาว่ายายด่าเก่งด่าเก่ง เพราะเป็นนำคุณนั่นแหละ
เยอะมากเลยนะคะ
เออ ถ้าคุณเข้ามาเม้มดีๆ ไม่มีหมาตัวไหนจะด่าตอบหรอก เออ มันเป็นเรื่องอะไร เหมือนว่ามึงนี่ไม่แก่เลยเนาะ โอ้ กูงึดมึงหลายว่ะ มะขามกวนค่ะน้องเฮงๆ เออ เรื่องของคนแก่ มะขามกวนเขาจะส่งไปให้เอฟซีกิน อะไรอะไร เออ มึนตึ๊บ ยายไม่ได้เข้าใจคุณสุนทรีผิดชักนิดเลย เข้าใจถูก เราเป็น หายไปไสแล้ววะ
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว <laughs> บ้า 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 แม่อีหยังคิดฮอดกอดบ่ได้ ลูกค่ะ ลูกค่ะ น้องเฮงเฮงทำงานแม่เอาอยู่ น้องรัก เอ้า นี่คือการทำงานของคุณยาย ที่มานั่งไลฟ์สดนี่เขาไม่ได้ไร้สาระ คนที่เข้ามาด่ายายนั่นแหละ เป็นคนไร้สาระ อยู่ไม่อยู่แล้วเข้ามาด่าช่องเขานี่ไร้สาระไหมคะ ฮะ ก่อนจะพูดว่าให้คนอื่นนะมองตัวเองมั่ง นี่คือการทำงานของเขา เขามาหาเงินของเขา นี่คือการทำงาน รักษาสุขภาพด้วยเด้อแม่จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงเด้อ โอ้ งึดหลายว่ะ ใครเก่งมาคุยกับผม โอ้ ว่าคนอื่นไร้สาระได้ยังไง
เนาะ
นี่คือการทำงานของเขา นี่เงินเขาทั้งนั้น ไอ้คนที่เข้ามาด่าช่องเขานี่ไร้สาระ แล้วก็ไร้เหตุผล ไม่มีมารยาท รู้จักอยู่บ่มารยาทนะ ฮะ มารยาทก็คือมารยาท รู้จักไหมมารยาทนะ เข้ามาด่าช่องเขาเนี่ย
ถอดแว่นตาด่าแล้วนะพี่น้อง
มองบ่เห็นหุ่งกับตาลายอะ เอามันคักๆเบิ่งมา แม้พูดมันก็เหมือนว่าตัวเองนี่ไม่แก่ มึงจะอยู่ค้ำฟ้าหรือไงวะ ฮะ มันเป็นอะไรวันๆนะมาหาป่วนแต่ช่องคนอื่นน่ะ ฮะ อันที่เข้ามาด่าช่องคนอื่นนั่นแหละ เป็นคนไม่มีมารยาท เป็นคนไร้สาระ ต้องไปทำมาหากิน ตัวเองนะดูดีหรือยัง ครอบครัวตัวเองนะ ฮะ ดูดีหรือยัง ถึงได้มาว่าช่องยายเนี่ย ครอบครัวมึงกินข้าวอิ่มหรือยัง หืม เป็นอะไร มันเป็นโรคอะไรหนักหนาวะ
หืม ค่ะ ยายเดือดนะ เพราะว่าแก่เหมือนตัวเองจะไม่แก่นะพี่น้องเนาะ
โอ้ย คนอีหยังอะเนาะ
เป็นอะไรมาดาม
คลิปนี้
โอ้ สวัสดีค่ะ เขาว่าเราอีแก่ไร้สาระ พูดอะไร กวนมะขาม มันเป็นหนักส่วนไหนว่ากูกวนมะขามขาย
ก็มะขามกวนจริงๆเนาะ ไม่ใช่ว่าไปกวนแบบอื่นนะคะ FC จ้า
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ให้ ยังลงคลิปให้ยายลองนะ
คนอีหยังไม่มีมารยาท
นี่นะคะ เราก็
โอ้โห ถ้าดีแท้ๆ คุณอย่าเข้ามาเม้มด่าช่องนี่คุณนี่โห ถ้าไม่ชั่วจริงคุณไม่กล้าเข้ามานะ อันมันชั่วจริงๆเลย